สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่ไม่ได้ลงไลฟ์นะครับ มาเป็นเวลาน่าจะ สามสี่ เดือนนะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับ มีเวลาที่จะมาอัปเดตนะครับ แบ่งปันพระเครื่องให้พี่ๆทุกท่านนะครับ อ่า ก็จะมีย่อยๆบ้างนะครับ หลักบ้างนะครับ มีประมาณนี้นะ มีประมาณนี้นะครับ อ่า รับประกันแท้นะครับ ให้ทุกรายการนะครับ รับประกันแท้ให้ทุกรายการ หาเก๊เราก็คืนเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ช่องน้อยๆ ช่องน้อยๆ แต่ว่า ถ้าบอกว่าองค์ ถ้าเป็น ถ้าบอกว่ารับประกันก็คือรับประกันนะ ถึงช่องเราจะเป็นช่องน้อยๆนะครับ แต่การรับประกันก็ไม่แพ้ช่องใหญ่นะครับ <coughs> วันนี้ก็นะครับ มีย่อยๆนะครับ หลักๆ ย่อยๆมานะครับ ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ชมกันนะครับ แบ่งปัน ราคาไม่แพงนะครับ สำหรับท่านที่จะเอาไปออกต่อก็ผมบอกได้เลยว่า เอาไปออกต่อได้นะครับ ในราคานี้นะ ในราคาที่ผมแบ่งปันนี่ สามารถเอาไปออกต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องต้องใช้เงินนะ เอาไปออกต่อได้เลยนะ มา ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ มา เริ่มต้นองค์แรกก่อน องค์แรกนะครับ เดี๋ยวแกะออกจากถุงก่อน นี่อ่ะ องค์แรกนะครับ อ่า เนี่ย นาคปก หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ จังหวัดระยอง เนี่ยนี่เป็นชุดลงกู่นะ ชุดลงกู่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ นี่นะ นี่นะ ยิ่งเนื้อเปิดอย่างเงี้ย ดูง่ายมากเลยนะ เนี่ยเนี่ยครับ เห็นไหม เนื้อเปิดเหลืองๆเนี่ย เนี่ย นี่ครับ ชัดเจน นะ ชัดเจน อ่า นี่นะ สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ หลวงปู่ทิมนะ นี่นี่นี่ออกวัดท่านนะครับ อันนี้ออกวัดท่านเลยนะ อ่า ออกวัดท่านเลยนะครับ สภาพนี้นะ พื้นที่ก็ต้องมี สามหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สามหมื่นห้า สามพันห้านะครับ สามพันห้าขึ้นนะ สามพันห้าขึ้นนะครับ มันอยู่ที่สภาพด้วยนะพี่นะ อยู่ที่สภาพนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าสวยนะ เนี่ยยังถือว่าสวยนะครับเนี่ย ผิวไม่ระเบิดนะครับ ไม่ระเบิดไปเยอะครับ อ่า บางองค์ที่เห็นส่วนมากผิวแบบระเบิดเยอะ อันนี้ไม่ระเบิดนะ อ่า มีหน้ามีตานะครับ ชัดเจนเนาะ อันนี้ผมเอานะครับ แบ่งปันที่ สามพันหนึ่งร้อย นะ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ นะ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ สำหรับลูกค้านะ เราจะมีทั้ง ถ้าโอนก็มีลดได้ ลดได้นะครับ มีลดส่วนลดนะ แต่ว่าถ้า ถ้าปลายทางก็จะมีบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ขอแค่ว่า อย่าปิด อย่าสั่งเล่นนะครับ เพราะเราส่งจริงนะครับ ถ้าเรารับประกันแท้ให้ด้วยนะครับ ส่งจริงนะครับ ก่อนที่จะ อ่า สำหรับนี่ อันนี้กรณีลูกค้าปลายทางนะ ก่อนที่จะ ตัดสินใจสั่งก็ อ่า เช็คความพร้อมนะครับ ต้องพร้อม ต้องพร้อมรับนะ อ่า เพราะว่าเรามี มี มีเก็บเงินปลายทางนะครับ กรณีลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะ แต่ถ้าโอนก็มีส่วนลดได้นะครับ นิดหน่อย เดี๋ยวสนใจก็ โทรมาหรือทักมาคุยกัน เดี๋ยวเบอร์ เบอร์โทรจะให้ไว้ช่วงท้ายนะ เบอร์โทรหรือไลน์จะให้ไว้ช่วงท้ายนะครับ อ่ะ ไปที่องค์ที่สองต่อเลย องค์ที่สองเป็น <coughs> เหรียญยันดวงนะครับ หลวงพ่อลี ปีศูนย์แปดนะครับ เนี่ยครับ กระไหลทองนะ สวยๆ อ่า เนี่ย ไม่ขึ้นกล้องก็ชัดนะ เนี่ย ไม่ลงกล้องก็ชัดนะครับ พระแท้ดูง่ายนะ เนี่ย นี้ปีศูนย์แปดนะครับ ไม่ทันท่านนะ แต่ว่าพิธี พิธีใหญ่นะ เกจิปลุกเสกก็ ดังๆ สาย สายป่ากรรมฐานนะ ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะ ปู่ฟั่น นะครับ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ดุลนะครับ เนี่ย หลวงปู่สิมนะครับ วัดถ้ำผาป้องนะ เนี่ย มา มา มาร่วมปลุกเสกให้นะ พิธีใหญ่นะ และ และอีกหลายเกจินะครับ ที่ผมเอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ เขามีประวัติการสร้างนะ ปู่ฟั่น ปู่ดุลนะฮะ หลักๆ ร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงปู่สิมนะ ปีศูนย์แปดนะครับ ลอง นี่นะคร่าวๆนะครับ สภาพสวยนี่ถือว่าสวยนะ กระไหลทองยังเต็มๆอยู่ผิวเดิมๆนะครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้เลยนะ อืม อ่ะเหรียญนี้เอาพันสองนะครับ เหรียญนี้พันสองสวยมากนะครับพันสอง ไปรายการต่อไปครับ <coughs> นี่แล้วก็จะมีนะครับเนี่ย อ่า พระพุทธ ศรีมงมณฑปนะครับเนี่ย เท่าที่จำได้นะ พระรุ่นนี้นะครับ อ่า หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงปู่โต๊ะร่วมกันปลุกเสกนะครับ และมีเกจิ เกจิร่วมเสกอีกอีกเยอะนะครับผมจำไม่ได้ว่ามีท่านใดบ้างนะ มีรูปมีมีมีองค์ไหนบ้างนะครับแต่ว่าที่จำได้คร่าวๆคือจะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ และก็หลวงพ่อกวยนะครับร่วมปลุกเสก นี่นะหน้าตาแบบ คมชัดเลยนะเนี่ย เป็นพระดูง่ายๆนะครับ ท่านใดศรัทธาชื่นชอบหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวยนะครับแนะนำนะครับไม่แพงด้วย มีพิธีการจัดสร้างนะครับ เนี่ยชัดเจน เหนือผงนะครับพุทธคุณเนี่ย เนื้อหามวลสารนะครับเนี่ย อ่ะ องค์นี้นะครับ สวยด้วยนะ พระเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมทองมา เอา ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ ปุตโตะหลวงพ่อกวยร่วมบุกเสกนะและก็เกจิชื่อดังนะครับ โอเค นะครับ มาดูรายการต่อไปเลยรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ สภาพก็ ผ่านการใช้งานมา ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็เป็นเหรียญที่ยังที่ดูง่ายอยู่นะเนี่ยถึงจะ ถึงจะใช้งานมานะสึกๆเนี่ยเนี่ย แต่พระแท้ก็คืออยู่แท้วันยังค่ำอะเนาะ ถึงจะสึกแค่ไหนก็ก็ดูก็ดูก็ดูได้นะครับ อ่า <coughs> เหมาะสำหรับ ท่านที่ อยากได้เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับ ไม่แพงนะ ถ้าเหรียญนี้สวยๆก็ ต้องอยู่ที่ห้าหกพันนะนะ ถ้าสภาพสวยๆห้าหกพันต้องมีนะ นะครับ ต้องมี อ่า นะครับ เหรียญนี้แท้ดูง่าย แต่สึก เปิดราคาตามสภาพ อืม เอาที่พันห้านะครับ พันห้าร้อยนะครับ จะไปแบบไวๆนะพี่นะ เพราะว่า พระค่อนข้างเยอะนะครับ พันห้าร้อยนะครับ ไป ดูรายการต่อไปเลยนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงนานก็เลยไม่รู้อะไรนะเขาเรียก น้ำหนักมือนะครับ ว่ากล้องกับมือต้องไปยังไงมันถึงจะชัด อ่า ไม่ได้ลงนานแล้ว ต้องขออภัยนะครับ บางทีอาจจะไม่ชัด นี่ เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ ปี ศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันนะ ไม่ทันนะแต่เขาเล่นกันนะครับ ชัดไหม เออเนี่ยไม่ทันแต่เล่นกันนะ เพราะว่า หลวงปู่โต๊ะมาร่วมปลุกเสกนะครับ พิธีใหญ่นะ หลวงปู่หลวงปู่โต๊ะและลูกศิษย์ของหลวงพ่อเผือกนะครับ มามามา มาเสกรุ่นนี้นะ ทำให้มีประสบการณ์นะครับ พื้นที่เล่นหากัน ถ้า สวยๆนะครับ สวยๆแดงๆก็หลายพันนะครับ แต่เหรียญนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะนะเห็นไหมครับ เหรียญนี้ยังถือว่าสวยอยู่ นะ ยังถือว่าสวยอยู่นะ นะ ผมหามัน มันยังไม่ชินมือเนาะไม่ได้ไล่นาน อืม มันจัดตำแหน่งไม่ได้อะอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับ เหรียญนี้เอา เอา สองพันหนึ่งร้อยนะครับเหรียญนี้สองพันหนึ่งร้อยนะ อ่า สองพันหนึ่งร้อยนะครับ สภาพนี้ถ้า อยู่ในตู้หน้าตู้ก็ต้องมีสามสี่พันนะนะ แต่ผมเอาแค่สองพันหนึ่งร้อยนะครับ แบ่งปันนะครับ ไปดูรายการต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญอาจารย์ทิมนะครับ หันข้างนะครับ สภาพก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เป็นเหรียญดูง่ายนะ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับ สำหรับท่านที่ ชื่นชอบศรัทธาอาจารย์ทิมนะครับ แห่งวัด ช้างให้นะครับ เหรียญนี้เป็นกระไหลนะครับ กะไหลเงินนะพี่นะ กะไหลเงินนะครับ สภาพก็ยังยังสวยอยู่นะ แท้ดูง่ายสบายตานะครับ ท่านใดชื่นชอบก็อ่ะแบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เอางี้ชัดกว่าเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มาดูรายการต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นเต่านะครับ แดงๆเลย เนี่ยเฮง เฮงแสนเฮงนะครับ เนี่ยรุ่น เฮงแสนเฮงนะครับ ปีสามห้าเนาะ ปีสามห้า อ่าเนี่ยนะครับ โอ้ยปีสามเก้านะครับโทษที รุ่นเฮงแสนเฮงแดงๆครับผิวไฟแดงๆเลย อ่า เลี่ยมกันน้ำพร้อมขึ้นคอนะครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมขึ้นคอ อ่า พันห้าร้อยนะครับพันห้าร้อยแดงๆเลยนะ เนี่ยเอาไว้ใช้เมตตาค้าขายสุดๆเลยนะครับ พันห้าร้อยนะครับ ขยายเนี่ยอ่าชัดๆพันห้าร้อยนะครับ ไป มาดูรายการต่อไปนะครับ เป็น สิงห์สามขวัญนะครับหลวงพ่อหอมนะครับ วัดช่างหมากเป็นงานะ เป็นงาแท้นะครับเป็นงาของหลวง พ่อหอมนะครับวัดช่างหมาก นี่นะครับ อ่า สวยๆแบบนี้สามขวัญพื้นที่ต้องมีห้าหกพันนะ ผมว่านะ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะ เอา สี่พันห้านะครับ สี่พันห้านะครับ สามขวัญนะครับ สายเมตตานะครับ งาหลวงพ่อหอม เมตตาค้าขายนะครับ มาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลงให้ดูใหม่นะครับ ว่าแบ่งปันใหม่นะครับว่า มีรายการไหนยังไงนะครับสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์ก่อนนะ ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะ อ่า ศูนย์แปดสองนะครับ หนึ่งสี่สอง หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามขอเบอร์ เพิ่มเติมนะ ได้ที่ไลน์ ไลน์ก็เบอร์เดียวกันกับเบอร์ที่ให้นะครับ ศูนย์แปดสอง หนึ่งสี่สอง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ อ่า สนใจก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ